67เอาอีกแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวได้เจออาจารย์นะครับจะไปถ่ายที่นู่นเนาะ นะครับตอนนี้เท่าที่ดูนะ ดูข่าวนะครับมีการฉายหนังด้วยนะ เนี่ย ของ น้องโอสตอรี่ครับ มี จอหนังบอกหนังเริ่มฉายแล้ว <laughs> แล้วก็มีชาวบ้านครับอันนี้ดีมากนะ มีชาวบ้านไปช่วยงานครับผม มีชาวบ้านไปช่วยงาน นะครับ ลุงพล ผมเชื่อว่าตอนแรกเนี่ยที่ลุงพลไปเนี่ย ไม่มีใครคิดว่าลุงคนหนึ่งคนใดจะตั้งใจทำแล้วก็ ไม่ผ่อนเลย นะครับคือเป็นคนบุกเบิกอะ ถ้าต่อไปมีความเจริญในหมู่บ้านนั้นอะ ต้องยอมรับว่า ลุงพลคือผู้บุกเบิก นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้ คือ คน ชาวบ้านแบบนี้เหรอจะมาทำเรื่องแบบนี้ จะมาทำในเรื่องมันเป็นความฝันหรือเปล่า ชาวบ้านคงจะตั้งตาดูอยู่ว่าจะมาทำเล่นหรือมาทำอะไร ผลก็คือเขาทำอย่างจริงจัง ทำไม่มีเยาะ ไม่มี เอ๊ะทำไมแบตหมด หรือว่าผมลืมกด
เนี่ยก็ลืมกดสีเขียวอยู่
แต่ไม่แน่นะเตรียมตัวไว้
นี่ก็เขียว ตอนนี้เขาเขียว
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ทำมาเมล
เดี๋ยวมันดับ มันส่งสัญญาณละ ส่งสัญญาณละ test test 1 2 3 4 1 2 3 4ดังแล้วนะดังแล้วนะนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ มีแอตติกี้นะครับคุณแก้วนาคานะครับแล้วก็ คุณรัตติกรพอดีนะ อ๋อมาแล้วนะไม่มีเสียงอ๋อหลายคนเลยที่ทักนะครับ โอเคมาแล้วนะเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วขอโทษขออภัย มีเสียงแล้วค่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็ยังพูดเรื่อง สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือทุกคนร่วมแรงร่วมใจแล้วก็มีหนังด้วย มีหนังให้ดูนะครับ นะฮะ งานนี้ ถ้าไปถึงอยากให้ไปลองนะครับกาแฟ ลุงพลนะ ทำร้านได้ดีมากนะเขาเข้าใจเล่นนะเข้าใจทำ กาแฟสดนะครับสุดยอดนะครับอร่อยอร่อย นะครับผมชอบกาแฟด้วยนะครับนะฮะ ไม่ว่ากาแฟหรือชาเย็นใช่ไหมนะครับ คุณมณีรัตน์ครับคุณเยาวรัตน์นะครับคุณมณีซ้อนนะครับคุณ เต้าตังแมวซนนะครับผมนะครับคุณสกลนะฮะคุณแม่พัดนะครับเชียงใหม่เจ้านะครับ ขอบคุณทุกท่านคุณ30กุมภานะครับนะฮะคุณทองใบคุณมริซ้อนคุณอาภาคุณอาพรนะครับ โอเคคุณวิจิตรด้วยเนาะนะครับ คุณสุธีรัตน์ด้วยครับคุณทองใบนะฮะคุณเดกฎด้วยครับคุณสุธีรัตน์นะครับคุณพนารัตน์นะครับคุณออนนะครับสตอรี่นะครับ ใครมีไลน์ส่งบอกอาจารย์ทีอ๋อ เรื่องเสียงใช่ไหมก็ขออภัยนะ รอเสียงเกือบหลับแล้ว นะฮะโอเคขออภัยดีนะตอนนั้นยังไม่ได้พูดสาระอะไรมากมายก็เป็นการทักทายอ่ะมาเรื่องของเราครับระวังเสียสติ เท่าที่เราดูนะครับ ทำให้การมาครึ่งหนึ่งของ ลุงพลของเราเนี่ย นะครับ ถือว่า เป็นการเคลียร์มากนะเป็นการเคลียร์ ในหัวข้อของ จำเลยที่หนึ่ง คำขึ้นต้นเขาจะใช้คำว่า ความอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ที่มีคำว่าคดีแพ่งและที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเพราะว่า พวกโจทก์ร่วม โจทก์ร่วมเข้ามาเกี่ยวข้องโจทก์ร่วมจะเกี่ยวข้อง กับคดีแพ่งเท่านั้นนะครับ ก็คือจะมา อาจจะพยายามมาใส่ให้รู้ว่า มาช่วย โจทก์นะครับ มาช่วยโจทก์โจทก์คืออัยการ นะครับเข้ามาในนามมาเกี่ยวข้องในคดีแพ่งนะครับ ในคดีแพ่ง นะครับเพราะว่า เขาอยากให้ลุงพล แพ้ เขาก็คงจะมาช่วยกันนั่นแหละครับมาช่วยกันดัน นะครับเขาก็เลยเขียนว่าความอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ก็คืออยากให้ ฝ่ายโจทก์ชนะนั่นแหละครับอยากให้ฝ่ายโจทก์ชนะ ว่าตัวเองมีอะไรบ้างมีข้อมูลอะไรบ้าง จะมาช่วย ฝ่ายใด จะมา มีหลักฐานอะไรบ้าง นะครับ เขาจะมารอผลการตัดสินในคดีอาญา แล้วก็จะนำคดีอาญาที่ผลการตัดสินสมมุติว่าเขาชนะเนี่ย เขาก็จะ เอาไว้ที่จะไปฟ้องแพ่ง จะต้องผ่านการตัดสินจาก คดีอาญาให้เสร็จสิ้นก่อน เขาก็เรียกว่าความอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา นะครับก็คือให้ต่อสู้จนถึงที่สุด นะครับ ต่อสู้จนถึงที่สุด ส่วนนี้ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ ฝ่ายโจทก์เนี่ย เขาเรียกว่า ได้แสดงบางอย่างล้ำหน้าไปนิดหนึ่ง เพราะว่า เหมือนว่าอนาคตฉันจะต้องได้10 ล้านน่ะ เข้าใจไหมฮะจริงๆเขาไม่ควรจะเอาเรื่อง ฟ้องแพ่งมาเล่นก่อน นะครับ นะฮะก็คือใจเย็นได้ใจเย็นได้ก็ปล่อยให้ ฝ่ายโจทก์เนี่ยเขาก็เบิกความหรือทำอะไรตามความถนัดความสามารถของเขา ที่จะทำให้ ชนะ จำเลย ถ้าศาลอาญาถ้าคดีอาญาตัดสินเรียบร้อยแล้วจะกี่ศาลก็แล้วแต่เป็นที่สุดแล้วเนี่ย จะ ค่อยมาเอานะครับผลนี้เนี่ย ไปฟ้องแพ่ง มันต้องเป็นอย่างนั้นแต่นี้เขา มามีโจทย์ร่วมเลยแล้วก็จะเอาไว้รอที่จะไปฟ้องแพ่ง นะครับ อย่างที่ว่าเนี่ยคุณจะทำเอิกกระเลิก เพื่อจะเป็นจิตวิทยาให้สังคมรู้ว่า คือไม่ให้ใครคิดแบบอื่นน่ะเหมือน จะสมคบคิดว่า ลุงพลคือคนร้าย นะครับ ทั้งที่ศาลอาญายังไม่ตัดสินยังไม่เบิกพยานยังไม่ ร้องอะไรเลยนะฮะ ฝ่ายโจทก์ยังหาหลักฐานยังไม่ครบฝ่ายจำเลยก็ยังไม่เตรียมตัวเลยมันทำเรื่องที่จะมาฟ้อง10 ล้านแล้ว แน่นอนถ้าผมถามว่าตั้งแต่เกิดมาท่านเคยเห็นไหมก็คงไม่เคยเห็น มีคดีนี้คดีแรก นะครับที่ทำแบบนี้ ที่พวกเราเห็นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งทำให้คนที่เป็นแม่เด็กเนี่ยไม่อ่อนข้อให้กับลุงพลป้าแตน เพราะว่ามันเหมือนว่าเขาจะได้ผลประโยชน์ ต่อไปอีก อันนี้มันผิดหลักมากนะ มันทำให้เขาผิดมารยาท แล้วก็ทำให้เขาไม่มีมนุษยธรรมต่ออีกเลยและทำให้เขาดูถูกดูแคลนดูหมิ่น นะครับจำเลยแล้วเขาไม่ให้ มุมมองที่เป็นมนุษยธรรมให้กับจำเลยและจำเลยนั้นก็มีพี่สาวตัวเองด้วย มันเป็นการยืนกระต่ายขาเดียวในคดีที่แปลกมาก เหตุเพราะว่าเขา ต้องการชนะอย่างเดียวเพราะว่า เขาตั้งต้นรออยู่ว่าเขาจะต้องได้10 ล้าน ที่จริงอันนี้ควรจะ มีการพูดถึงนะว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้มันไม่มีมนุษยธรรม หมายความว่าคุณกำลังมาสับโขลกเหมือนคุณฆ่าลุงพลป้าแตนให้ตายซิดีกว่า คุณกำลังพยายามที่จะทำให้คนที่เขาไม่ได้ผิด เพราะลุงพลป้าแตนก็รู้ว่าเขาไม่ได้ทำแต่คุณกลับพยายามให้สังคมรู้ว่าลุงพล ป้าแตนเป็นคนทำแน่ๆดังนั้นถ้าไม่ทำฉันจะมาฟ้องทำไม มันเหมือนกับพยายามจะใช้คำว่า จำเลยเนี่ย มาฆ่าลุงพลป้าแตนทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสิน อันนี้คือการฆ่ากัน โดยในสังคมครับฆ่าทางสังคม ดังนั้นใครจะคิดว่าลุงพลไม่ผิดบางคนก็เฮ้ยไม่เอาแล้วอ่ะนี่เขาจะฟ้องแพ่งแล้วเนี่ย นี่คือความกระทำการกระทำที่ผิดหลักมากๆนะ ทั้งที่ศาลบอกว่าคนที่ยังไม่ได้มีการตัดสินคือเขาบริสุทธิ์ แต่มึงจะฟ้องแพ่งแล้วแล้วมึงเบิกเงินค่า การฆาตกรรมไปแล้วอ่ะ ถ้ามึงได้เงินฆาตกรรมแสดงว่าลุงพลก็ต้องเป็นฆาตกร ถูกต้องไหม มึงไปตราหน้าเขาว่าเป็นฆาตกรแล้วก็ตัวเองได้เงินฆาตกรรมไปแล้วเนี่ย มึงไม่ให้ช่องว่างให้ลุงพลชนะเลยเหรอมึงไม่ให้ช่องว่างว่าลุงพลเป็นคนไม่ทำเลย เจ็บใจไหมฮะเจ็บใจคนเหล่านี้ไหม นี่คือปัจจัยที่มันไม่ก้มหัวให้กับความอายุความถูกต้อง มันจึงเดินหน้าฆ่าอย่างเดียว เพราะมัน อยากได้ผลประโยชน์ในอนาคต เอาคดีน้อง เสียชีวิตแล้วจะมาหาผลประโยชน์ในอนาคต ทั้งที่ คดีอาญายังไม่สิ้นสุดนี่คือความเลวความบ้าคลั่งเนี่ย คือเหมือนเขาจะเสียสติเลย นะเสียสติ ทุกคนจะไม่ได้ยินคำพูดแบบนี้ระหว่างที่ยังมีการพิจารณาอยู่ว่า เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์นะ ให้กำลังใจนะให้กำลังใจพี่สาวนะครับโอเคถือว่าเรื่องมันผ่านมาแล้วเข้าสู่กระบวนการแล้ว ก็ให้กำลังใจในการต่อสู้ถ้าไม่ใช่เราจะได้เข้ามาอยู่ร่วมกันอีกแบบพี่แบบน้องแต่ตอนนี้ก็ให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ มันไม่เหลือจุดนี้ให้นางคนนี้พูดเลย จึงกลายเป็นคนใจดำ มาก นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นะฮะ ดังนั้นมันเหมือนคนจะสติแตก ขนาด เขาไม่มีจุดว่างให้หันหลังให้คำว่าลุงพลชนะนะครับ และเขาไม่หันหลังให้คำว่าตัวเองจะแพ้เนี่ยนะ ท่านลองคิดดูว่าจิตใจเขาจะเป็นยังไงครับ เขาอาจจะระเบิดอารมณ์ออกมาในครั้งสุดท้ายก็ได้ ด้วยการเกลี้ยกล่อมไม่เป็นตามที่ตัวเองปรารถนา มันผิดฝาเรื่องนี้มันผิดฝาผิดตัวมันผิดกระดุมอ่ะ แล้วก็มันผิดมารยาทอย่างรุนแรง นะครับมันผิดมารยาทอย่างรุนแรงเนาะนะครับสวัสดีครับนางมารร้ายครับผมนะเด้งมาแล้วครับท่านอาจารย์โอ้ขอบคุณมากครับ นะฮะ ถูกต้องไหมครับ นะฮะขอบคุณมากครับคุณหม่อนมินด้วยครับคุณสกลนะครับผมนะฮะ คุณชนาการนะครับ คุณคำไหมฮะ คุณใสๆครับผมนะฮะคุณสมบูรณ์ คุณยำไข่เค็มทีพีนะครับ นางพุทธด้วยเนาะ นะครับ ช่อง YouTube มนทาเรือนไทยสนใจ ติดต่อ ที่พักได้อ๋อ โอเค นะ ใช่คุณมนทาที่กำลังเก็บ เวลาไหมครับซึ่งผมก็ไปทักทายละไปช่วยดูนะครับ อ๋ออันนี้คือ จะไปใช่ไหมจะไปนะทักทายได้ มีคนบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ถ้าจะอยู่แถวบ้านม่วงเนี่ยอาจารย์ต้องติดต่อไว้นะเดี๋ยวเต็ม <laughs> แล้วก็ผมก็เลยไหวตัวทัน ก็เลยได้ที่พัก เหมือนปีที่แล้วผมก็ไม่รู้ไง แต่โชคดีที่ได้หมอกลินนะครับ แจ้งทางนี้หมอกินก็ หาที่พักไว้ นะครับ ซึ่งตอนนี้เนื่องจากว่า ได้แถวบ้านม่วงใกล้ๆใกล้ๆก็คือออกมาจาก จำปาดง ก็ตรงไปทางนู้นเลย แต่บอกเลยว่า มืดมากนะครับมืดมากมืดแบบว่า มอไซค์ไม่กล้าไปนะมืด นะครับประมาณว่าตอนผมไปหาตอนไป ผูกแขนน่ะ คือเอาเป็นว่ามันมืดจริงๆนะครับ ถ้า10 นาทีถัดไปถ้าไม่เห็นไฟชาวบ้านเนี่ย จะหาที่กลับรถอะประมาณนั้น นะมืดจริงๆ อาจารย์ไปพักได้ เดี๋ยวออกให้อ๋อผมพักเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากผมได้ที่พักเรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยสบายใจหน่อยไม่ต้องกังวลนะครับต้องขอบคุณนางมาไลฟ์มากๆครับนะฮะมาพูดต่อ ระวังเสียสติ <laughs> อย่างที่ผมว่าเนี่ยผมว่ามันจะเสียสติตรงนี้นะคืออยากได้เงิน คือเขามองผลประโยชน์ที่จะได้เลยนะ จนเขา ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาแนะนำกันยังไง ถ้าจะบอกว่า ไม่เข้าใจข้อกฎหมายก็ไม่น่าใช่ ผมมองว่ามันเหมือนสมคบคิด ที่จะทำให้สังคมเนี่ยฆ่าลุงพล เขาจะให้สังคมฆ่าลุงพลไปกับเขา เขาจะให้สังคมตราหน้าลุงพลแล้วก็ไม่ให้อภัยลุงพล ป้าแตน ซึ่งมันโหดร้ายเกินไป เขาทำได้ขณะที่ให้3บ้าน ไปสนับสนุนเขาแล้วให้ทิ้งลุงพลป้าแตน ให้อยู่ในชะตากรรม พอลุงพลต่อสู้กันมาอย่าง อดทน จนอีก30วันจะตัดสินมันจึงค่อยมาด่า